สวัสดีค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อแพนเค้กนะคะ ลูกชายสิมาลงมือเองเลยค่ะ ทุกๆปีของเดือนกุมภานะคะ แล้วแต่จะเป็นวันอังคารค่ะ แล้วแต่ทางรัฐบาลสิกำหนดวัน
มื้อนี้เชฟใหญ่สิมาเฮ็ดให้เฮากินค่ะ
ตั้งกระทะไว้ค่ะ ใส่น้ำมันนิดนึงค่ะ แล้วก็เพิ่นก็เทรองลงไปว่าอันแรกให้แม่ว่าซั่นเด้ว่าหนูทดลอง เว้าง่ายๆนะคะ <laughs> กะโอเคอยู่ค่ะ ร่อนกะบ่ติดกระทะดีนะคะ กะบ่ติดกระทะค่ะ เพิ่นกะเช็คนะคะ เช็คว่าเหลืองไป ทางใต้เหลืองไป เพิ่นกะว่าอาจจะได้แล้วว่าซั่นเด้ เพิ่นกะซิดปึ๊บโลด กะโอเคอยู่เด้อค่ะ เป็นตาทอดไข่ได้การอยู่ค่ะ อันนี้มาที่สองค่ะ ที่สอง เพิ่นกะเบิ่งกะงามขึ้นจักหน่อยค่ะ เพิ่นกะเลยว่า อันนี้ฉันจะกินเองเด้อ ว่าซั่นว่า เพิ่นว่า อันที่สอง อันแรกให้แม่ แต่ว่าอันที่สองให้เพิ่น แต่ว่าเป็นขนาดกลางค่ะ บัดทีนี้เพิ่นก็มาเบิ่ง เพิ่นก็สิมาเช็คเบิ่ง ข้างนั้นเหลืองไป โอเค ได้แล้ว ตักใส่จานเลยค่ะ บัดทีนี้ก็ใส่ก็คือมีบลูเบอร์รี่ค่ะ แล้วก็มีไซรัป แล้วก็มีมะนาวค่ะ ราดลงไป บัดทีนี้สิมาเฮ็ดให้ย่าเด้บัดนี้ค่ะ ย่านี่ต้องการอันเล็กน้อยน้อยๆค่ะ ต้องเป็นแป้นพิมพ์เท่านั้นค่ะ เพิ่นก็ทอดไปค่ะ เพิ่นก็เทลงไปบัดทีนี้ เพิ่นก็สิเอาแม่พิมพ์ออกนะคะ แล้วก็เพิ่นก็สิพลิก แล้วบัดทีนี้นะ เหลืองได้การแล้วเพิ่นก็สิพลิกปึ๊บ โอ้ สวยอยู่ตั๊วละ ลูกชายแม่เฮ็ดเป็นอยู่ตั๊วละ มา คุณย่าจะใส่แค่มะนาวกับน้ำตาลค่ะ แค่นี้ค่ะ ก็ไปเสิร์ฟย่าแล้วค่ะ เรียบร้อยของคุณย่า แค่นี้แหละค่ะ น้อยๆเนี่ย บัดทีนี้อันใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นค่ะ อันนี้เป็นของพ่อเพิ่นว่าเด้ เป็นของพ่อก็เกือบเต็มกระทะค่ะ เพิ่นก็สิเช็คเบิ่งแล้วก็พลิกปึ๊บคือเก่าเพิ่นนั่นล่ะค่ะ โอ้ ฝีมือ ฝีมือ พัฒนาขึ้นแล้วค่ะ พัฒนาขึ้นแล้ว บัดนี้อันบักใหญ่ ใส่บักนาวลงไปค่ะ ไซรัปค่ะ แล้วก็หมากบลูเบอร์รี่ค่ะ แล้วก็ไปเสิร์ฟให้พ่อว่าซั่นว่า บัดทีนี้ของเพิ่นใหญ่ขึ้นอีกเด้ บัดนี้เพิ่นสิเฮ็ดกินแผ่นที่สอง ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น เกือบเต็มกระทะค่ะ บัดทีนี้อาจจะเป็นอันสุดท้ายแล้วเพิ่นว่า ฉันจะกินแผ่นนี้ แผ่นใหญ่ๆ ว่าซั่นเด้ เพิ่นว่า เพิ่นก็พลิกบึ๊บมาแล้วนะคะ ก็สิใกล้สิสุกแล้วค่ะ ทอดแป๊บเดียวค่ะ ก็สุก แต่ว่าใส่ไฟกลางๆนะคะ ใส่ไฟแฮงบ่ได้ เดี๋ยวไหม้ค่ะ โอเค เดี๋ยวถือจานไว้รอ แล้วก็ตักปึ๊บ แล้วก็ใส่เหมือนเดิมค่ะ โอ้ แต่ว่าเพิ่นสิใส่น้ำตาลอันนี้นะ แล้วก็มี แล้วก็บีบมะนาวลงไปนะคะ แล้วก็โรยด้วยไซรัปค่ะ แล้วก็มีผลไม้โรยหน้า แล้วก็เป็นการเสร็จค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ